ตัวแทนจากสำนักงานรัฐมนตรีนะคะตัวแทนของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ วันนี้ได้รับเรื่องของพวกพี่ๆทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะนำเสนอท่านรัฐมนตรีแล้วก็จะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไปเร่งด่วนเลยเจ้าค่ะ
ยื่นค้างไว้ก่อนได้ไหมครับที่เอายื่นค้างก่อนได้ไหมครับ
ล่มครับออกไปก่อน
ครับ ยืนพี่น้องยืนครับ อ๋ออธิบดีผู้สูงอายุนะครับโชคดีเลยครับเดี๋ยวจะได้พูดคุยนิดหนึ่งนะครับขอไปนิดหนึ่งครับ โอเค ครับ ครับแล้วเดี๋ยวจะให้ทางท่านปลัดได้พูดนิดหนึ่งนะครับเพราะเป็นเรื่องที่ผู้สูงอายุอย่างน้อย6 ล้านคนกังวลนะครับกับข้อระเบียบที่ กระทรวงมหาดไทยออกมาโดยให้ทางพม.โดยคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเป็นคนกำหนดมาตรการเพราะนั้น ปลัดในฐานะข้าราชการประจำสูงสุดที่เราเชื่อมั่น นะครับเรายืนยันว่าเราไม่เชื่อข้าราชการการเมืองอีกแล้วเราจะคุยกับข้าราชการสูงสุดนะครับปลัดแต่ละกระทรวงแค่นั้นนะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวให้ ครับท่านปลัด ครับ ครับ การมีภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับ MOU ยังใช้ไม่ได้ทุกวันนี้นะครับ MOU ยังถูกขีดเขียนฉีกได้นะครับ <laughs> วันนั้นใช้ภาพเป็นหลักฐานสำคัญครับ เชิญท่านปลัดได้กล่าวนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณนะครับก็ เรียนพี่น้องเครือข่ายภาคประชาชนนะครับที่ มีความห่วงใยใน ระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่เกิดขึ้นซึ่งเกี่ยวข้อง กับกระทรวงพม.นะครับ ก็เรียนว่า กระทรวงพม.นี่ เรียนเลยนะครับว่าเราจะยืนเคียงข้างผู้สูงอายุ นะครับ อธิบายเพิ่มเติมก็คือว่า ผมคิดว่า นะครับจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับเพราะว่าท่านไปที่กระทรวงมหาดไทยแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เรารับผิดชอบก็คือความเป็นฝ่ายเลขาของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ นะครับก็ ให้มั่นใจได้ว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้น จะไม่ทำให้ผู้สูงอายุผิดหวังอย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ
ครับถามนิดนึงครับถามนิดนึงว่า ท่านสามารถถอยข้อกำหนดข้อ 4 ใหม่ได้ไหม ในประกาศ ราชการนุเบกษาเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2506 ที่ผ่านมาเพราะเราต้องการให้ยกเลิกข้อกำหนดข้อ 4 ใหม่ ให้ยกเลิกไปเลยให้ใช้ข้อกำหนดเดิมเท่านั้นครับ
แหมจริงๆแล้วคือมันเป็นเรื่องของกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ ไปที่กระทรวงมหาดไทยเขา เหมาะคือจริงๆแล้วเรา ไม่มีอำนาจในเรื่องระเบียบอันนี้พูดกันตามตรงนะครับเดี๋ยวกลายเป็นว่า มันเป็นระเบียบในระดับกระทรวงก็คือคนลงนามเป็นท่านรัฐมนตรี เพราะฉะนั้น
กระทรวงพม
เมื่อ
ไม่ปฏิบัติได้ไหม
กระทรวงพม.ก็คืออยู่ในคณะกรรมการในคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติอันนี้ผมยืนยันไปแล้วเมื่อกี้ว่า เราในฐานะฝ่ายเลขาไม่ทำให้ผู้สูงอายุ ทั้งที่จะเป็นผู้สูงอายุใหม่เนี่ยเสียประโยชน์แต่อย่างใดนี่คือการยืนยันจากกระทรวงพม.ครับ
ขออนุญาตนะคะท่านคะขออนุญาตนะคะ ในเมื่อในฐานะที่ท่านเป็นดูแลกระทรวงพม.ดูแลกิจการผู้สูงอายุนะคะ ในฐานะภาคประชาชนเนี่ยอยากจะให้พม.เนี่ยเป็นตัวแทนทำหนังอย่างน้อยก็ทำหนังสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านเนี่ยให้ทำหนังสือจากกระทรวงพม.เนี่ยไปถึงกระทรวงมหาดไทยว่าพม.ไม่เห็นด้วยข้อที่4ให้ยกเลิกไปเลยอย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับ อยากจะถอดเสื้อเป็นชาวบ้านไปเลยนะเนี่ย <laughs> ครับก็ ผมคิดว่าเรามีบทบาทเราเป็นราชการเมื่อกี้คุณจำนงพูดแล้วเราเป็นข้าราชการ ก็อยากให้มั่นใจว่ากระทรวงพม.เนี่ยมันมีบทที่ต้องเล่นอยู่ในฝ่ายเลขาของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเพราะตรงนี้นี่เองที่เราจะต้องใช้องค์ความรู้อะไรต่างๆที่เราจะต้องเข้าไปดำเนินการในบทบาทที่เราจะมีจุดยืนได้ นะครับนอกนั้นแล้วผมคิดว่าเป็นเรื่องการก้าวล่วงในความเป็นราชการอันนี้ก็พูดด้วยความเคารพนะครับผมคิดว่าเข้าใจพี่นะผมเข้าใจพี่นะครับแต่ว่ายังใส่เสื้อราชการอยู่นะครับยังไม่ถอดเสื้อ ก็เลยคิดว่าจำเป็นต้องยืนอยู่ในบทบาทของราชการ
เรามีจุดยืนอันเดียวกันไหมครับ
ว่า จุดยืนอันเดียวกันครับ
แกน
นะครับจุดยืนอันเดียวกันเพราะว่าทั้งท่านและเราเนี่ย ต้องการปกป้องสิทธิ์ของผู้สูงอายุร่วมกันอยู่แล้วครับ
ช่วยพูดคำว่าผู้สูงอายุทั่วหน้าให้ผมชื่นใจสักคำ
ผมมีจุดยืนของผมครับ พี่ไม่ต้องมาบังคับให้ผมพูดอะไรครับ ผมจะต้องพูดตามสิ่งที่ความเป็นราชการที่ผมพูดได้นะครับคุณจำนงรู้ดีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยมีกรมผู้สูงอายุเราไม่ทำให้ เสียศรัทธาที่สังคมเขาอุตส่าห์ให้มีกรมกิจการผู้สูงอายุเกิดขึ้นในกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับขอบคุณครับ
รอพิสูจน์กันครับ
การประชุมกัน
ใช่ครับใช่ครับจริงๆจริงๆมันต้อง ออกก่อนไงฮะแต่ว่าไม่ได้ ทีนี้พอ อันนี้ต้อง ผมคิดว่านะครับอันนี้
หนีบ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 ได้ไหมเข้าไปอีกเข้าไปอีก เข้าไปอีกเข้าไปอีก สัมภาษณ์ไม่รวม เอ่อ หนีบเลยหนีบเลยเจ๊หนีบเลยไม่ถึง แล้วลำโพงนี่มันไม่ดังอ่ะลำโพงเนี่ย
ทางนโยบายของรัฐบาลใหม่นะครับว่าจริงๆแล้วไม่เฉพาะเรื่องผู้สูงอายุนะครับมันมีเรื่องที่ต้องดูแลคนทุกช่วงวัย
หนีบยัง
อยู่ในเรื่องของนโยบายรัฐบาลใหม่ซึ่งผมคิดว่า ถ้าประชาชนเห็นนะครับว่าการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลแล้วก็ พรรคการเมืองให้ความสำคัญ เรื่องการดูแล ทุกกลุ่มนะครับทุกคน ฉะนั้นแล้วนโยบายจึงเป็นเรื่องสำคัญถัดจากนั้นนะครับก็เป็นเรื่องของมาดูเฉพาะเรื่องผู้สูงอายุก็คือเป็นกลไกคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตรงนั้นนั่นเองนะครับที่เป็นเรื่องที่จะมาลงรายละเอียด ว่าเรื่องนี้จะขับเคลื่อนยังไงซึ่งผมก็เชื่อว่านะครับ ทุกรัฐบาลเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญในการ ดูหลักเกณฑ์หรือว่า ดูมิติต่างๆที่จะมาเชื่อมกันว่าในการที่จะ คณะกรรมการผู้สูงอายุจะกำหนดอะไรออกมาเนี่ยต้องพิจารณาอย่างรอบคอบรอบด้านอย่างแน่นอนครับ ใช่ครับถูกต้องครับ เรื่อง 3,000 บาทนะครับใครเรียกร้องนะ เขาเรียกร้องกับรัฐบาลครับ อันนี้เป็นกระทรวงเราคิดว่าเราเป็น อยู่ในระบบราชการทีนี้ ที่ผมเรียนนะครับว่าต้องไปดูนโยบายของรัฐนะครับ ทำได้ไม่ทำได้ผมคิดว่าทุกรัฐบาลเวลาประเมินความเป็นไปได้ของนโยบายเนี่ยย่อมมีเหตุผลสนับสนุนทั้งในเชิงวิชาการและก็ความเป็นไปได้ในบริบทอื่นๆครับ อย่างนี้ครับ ถามตรงนี้ก็ดีนะครับเพราะว่า ประเด็นนะครับ ประเด็นของระเบียบกระทรวงมหาดไทยซึ่งผมพยายามพูดถึงระเบียบที่ออกโดยกระทรวงใดก็ตามเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะพูดนะครับก็เพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับกระทรวงเกี่ยวกับผู้สูงอายุ ก็เรียนนิดนึงว่าถ้าไปดูในระเบียบตัวนี้จะเห็นว่าในบทเฉพาะกาลข้อ 17 18 พูดไว้ชัด ในเรื่องการใดก็ตามนะครับที่ยังไม่ไปถึงกลไกคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนดคุณสมบัติหรือเกณฑ์เนี่ย ให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยปี 2552 นั่นแปลว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเหมือนเดิม อาจจะมีรายละเอียดที่อันนี้พูดก็ต้องให้เครดิตกระทรวงมหาดไทยเหมือนกันก็มีระเบียบย่อยๆอยู่หลายข้อที่เขาพยายาม ใส่วิธีการที่เป็นอำนาจของกระทรวงมหาดไทยให้เกิดความคล่องตัวของเขาอยู่ในหลายๆข้ออยู่เหมือนกันอันนั้นก็อาจจะเป็นข้อปลีกย่อยนะครับครับผม ตอนนี้ผู้สูงอายุที่รับเบี้ยอยู่ก็รับเบี้ยไปตามกำหนดเดิมนะครับก็คือว่าตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยปี 2552 เพราะว่ายึดเอา กฎหมายระเบียบ56ระเบียบ66ที่พูดถึงบทเฉพาะการข้อ 17 18 ครับผมที่ใช้ไปพลางก่อน ครับขอบพระคุณครับ คนที่ยังไม่ถึงเหรอ คนที่กำลังจะลงทะเบียนณ เวลาใดก็ตาม ที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติอันนี้ผมตีความ กฎหมายนะครับอาจจะมีใครแย้งก็ถามนักกฎหมายเพิ่มเติมได้ว่า ตีความระเบียบมหาดไทยปี 66 แล้วเนี่ย การใดก็ตามที่คณะกรรมการไม่ไปถึงการกำหนดคุณสมบัติหรือเกณฑ์เกิดขึ้น แปลว่าย่อมให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยปี 2552 แปลว่าเหมือนเดิมทุกประการทั้งเรื่องใหม่และเรื่องเก่าถ้ามันดำเนินไปถึงจุดหนึ่งตั้งเงื่อนเวลาว่าต้องลงทะเบียนอะไรยังไงครับยกเว้นข้อปลีกย่อยที่เรียนว่า มหาดไทยทำให้เกิดความสะดวกในการ เชื่อมโยงกับ การยืนยันสิทธิ์ของผู้สูงอายุขึ้นครับ
ครับ ก็ในนามตัวแทนเครือข่ายเอาน้ำกับขนมมาแจกพี่น้องด้วยนะครับขอบคุณครับนะครับในนามนะครับเดี๋ยวรอท่านปลัดรอนิดนึงนะครับเรามีกิจกรรมเชิญอาจารย์สมชาย
คุณจำนงเพิ่มเติมนิดนึงกระทรวงนี้ไม่เคยปิดกั้นภาคประชาชนคุณจำนงเข้ามาได้ทุกรอบทีมเข้ามาได้ทุกรอบเพราะเป็นกระทรวงเพื่อสังคมอยู่แล้วนะครับ เราเปิดตลอดนะครับถ้าอะไรที่มันขาดตกบกพร่องก็บอกผู้บริหารได้ทุกคนเลยเพราะว่าเป็นหน้าที่นะครับนี่เป็นหน้าที่